สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะพาไปดูนาฬิกาที่มีแค่ 100 เรือนในโลกครับ แล้วก็มีเพียงหนึ่งเดียวในไทยที่กล้าซื้อมาของฮิตเองเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูครับ และนี่คือรายการ เจ็บครับทุกคน สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับคุณยู
โอ้สวัสดีครับ วันนี้เราขอโจหัวเลยว่านี่คือ Original U here here อีกหนึ่งครั้ง
ใช่แล้ว UHereHere Original คืออะไรครับคุณยู
รีวิวอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็พูดตามความเป็นจริงว่ามันมีไว้ทำไม
จริงๆมันก็คือ original ของ UHereHere คือการที่เราเอา
เงิน
เงินไปใช้
ใช่
นะครับซื้อของอะไรสักอย่าง
ที่มันดูแบบว่าฟุ่มเฟือย
ที่ ตามสันดานตามนิสัยของพวกเรานั่นแหละครับ
การทานอย่างสุจริตใช้เงินอย่างขาดสติ ใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง แล้วก็มารีวิวสินค้าโดยที่ไม่มีการเตรียมสคริปต์
ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีสคริปต์
ครับ เอาสินค้ามาวาง
ใช่
แล้วพูดตามความรู้สึกจริงๆของเราไปเลย
ใช่ใช่นี่แบบอาจจะเป็นคลิปแรกเราเปิดเผยความลับว่าเราอัดคลิปกันเราไม่เคยมีสคริปต์นะ
แม้กระทั่งคลิปโรเล็กทุกอย่างที่ท่านดูไป <laughs>
<laughs> ทุกคลิปที่ดูมาไม่เคยมีการเตรียมสคริปต์ล่วงหน้ามีการแค่ยืนเจอหน้ากันแบบนี้เฮียตี้สวัสดีครับวันนี้อัดคลิปเรื่องอะไร
จะพูด ว่า ไม่มีการเตรียมตัวเลยก็ได้สำหรับผมนะ
ใช่คือวันนั้นผมก็รู้หัวข้อจากเฮียตี้แล้วผมก็พูด
แต่เฮียโชคเขาอาจจะเตรียมมาหน่อยเนอะบางคลิปเฮียโชคเนี่ยเขาจะเตรียมมาว่าอยากให้เราพูดอะไรแต่ส่วนใหญ่พวกเราก็ไม่ได้เตรียมตัวเลย
จะมีอะไรมากมาย เฮียโชค ใช่ ใช่ เราก็นั่งตาลอยๆแล้วโชคบอก
บอกทุกอย่างครับ สั่งทุกสิ่ง ไม่เคยได้สักอย่าง
<laughs>
<laughs> คือเราก็เหมือนเราก็หยิบอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเราจะมีหัวข้อหนึ่งเอ้ยวันนี้พูดเรื่องนี้กันเว้ยปึ๊บแล้วเราก็พูด
แต่อย่างเรื่องวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถือว่าเตรียมตัวระดับหนึ่งนะ
แล้วก็กดอัด เตรียมตัวมาก่อนล่วงหน้าเยอะ
คือ
เอ้ย
เยอะ
อ่ะเข้ามาเข้าฉาก
ผมเตรียมตัว ผมเตรียมตัวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
คือ นี่เตรียมตัว
ไม่ต้องบอกกันว่าอันเนี้ยรายการนี้เราจะอัดตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ แล้วผมก็บอกเฮียตี้ว่าเฮียตี้ครับช่วยเอานาฬิกามารีวิวหน่อยเพราะว่าเฮียเป็นแฟนลีด แล้วเฮียก็ ไม่เคยเอามาเลย
คือมันเป็นนาฬิกาที่ผลิตมาเมื่อครบรอบ
นี่ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
อ่า
เอานี่ก่อนนี่ก่อน
จนล่าสุดเฮียซื้ออีกเรือนหนึ่งมาซึ่งตัวพิเศษกว่า
ใช่ใช่
แล้วเฮียก็บอกกับเราว่า
จะเอามาให้รีวิว
จะมาให้รีวิว
ไอ้เฮียตั้งแต่เดือน6ปีที่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ตัวนี้เพิ่งได้
อันนี้เพิ่งได้
เหรอ อันนี้นะ
อาทิตย์ที่แล้วผมโทรหาเฮีย
เหรอ
เฮียครับโทรวันจันทร์เฮียครับมาหน่อยได้สรุปวันอังคาร
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> จนรอบนี้ผมรู้ใจผมเลยโทรไปหา
เห็นมัน
คุณอานนท์ที่เป็นคนขับรถให้เฮีย
<laughs>
เอามาให้ด้วยนะครับ
จนได้มา
ถ้าไม่เอามาเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายกันสรุปเลยได้เลยครับ
ครับผม
เลยได้เลยครับ
ซึ่ง
ก็จริงๆแล้วที่ไม่ได้เอามารอบแรกเพราะว่าของมันถูกไงคุณยูกลัว
ไปแล้ว
อ๋อไม่ได้เหรอ
เข้ารายการแล้วเดี๋ยวคุณยูไม่อนุมัติ
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย คือเอาง่ายๆนาฬิกามันผลิตมันแบบสำเร็จออกมาเป้าหมายของมันคือใช้ในปี 2019 แต่เฮียก็เอามาให้รีวิวในปี 2020 กลางปีด้วย <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> ก็
ไม่แต่อันนี้นี่ใหม่อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่
โอเคก็เป็นว่าประมาณนี้แหละวันนี้ก็จะเป็น Original U here here
ใช่ครับ
มารีวิวกัน
เราจะมารีวิวนาฬิกา2เรือนของผมที่มีคุณค่า
คุณค่า เชิงราคาหรือเชิงความรู้สึก
คือไม่ใช่เรื่องราคาครับ
เอ้ย นี่คือเราเป็นการเอาสองสิ่งในรายการเรามาผสมกันคือการรีวิวแบบเละเทะกับนาฬิกาใช่ไหม
แต่เป็นเรื่อง <laughs> คือวันนี้นี่เพียงแต่บังเอิญเป็นนาฬิกา
<laughs>
นะครับแต่เป็นของที่ผมชอบนะครับแล้วก็อยากได้
เอาหน้าอย่าไปคิดมากเพราะรายการเรามันก็เริ่มมาจากยูเฮียนี่นั่นแหละ
อย่างนี้แหละ คือมันเริ่มจากผมชอบทีมฟุตบอลทีมหนึ่งของอังกฤษนะครับชื่อ
โรเล็กเรือนแรกก็คิดแน่ๆเหมือนกัน
Leeds United
แต่เล่นเกมด้วยกันไม่เคยใช้เลยนะ
Leeds United <laughs> ผม
<laughs> นาฬิกาผลิตโดยยี่ห้ออะไรครับ
คือนาฬิกาเป็นของที่ระลึกของสโมสรแหละครับ
Leeds United
ของสโมสร Leeds United แต่ไปจ้างบริษัทอื่นทำให้
โอเค
แบรนด์อื่นทำให้
นี่คือ
อย่างเรือนแรกที่ผมซื้อมาเลยของ
อ่า
Leeds United เนี่ยเมื่อปีที่แล้วที่เฮียโชคพูดถึงว่าเรียกให้ผมเอามาแล้วผมไม่เอามาเนี่ย
อ่า อ่า อืม
เพราะว่าผมใส่แล้วมันคันไงมัน
เฮ้ยเคยใส่แล้วนี่มีรอยแบบเหงื่อ
ใส่แล้ว มีรอยใส่แล้วมีรอยเหงื่อใส่แล้วคันคิดว่า <laughs> มันถูกไป
รอยขี้เกลือเต็มเลยถูกไปอ่ะ ดูหน่อย อันนี้มีคุณสมบัติอะไรบ้างเฮียอันนี้การซื้อยังซื้อที่ไหนในไทยมีขายป่ะ
ซื้อไม่มีครับอันนี้จะต้องซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Leeds United โดยตรง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ limited edition
ครับ
<laughs> อ๋อโทษ
คืออันเนี้ยเรือนเนี้ยไม่ได้แพงมากเพราะเรือนเนี้ยเป็นควอตธรรมดา
ก็คือใส่ถ่าน
ใช่ครับแล้วก็เข็มก็เดินติ๊ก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 เป็นควอตไว้แต่ว่าแม่นยำมาก
อืม
เนี่ยซื้อมาปีหนึ่งแล้วไม่เคยไขลานไง
อืม อืม
มันยังตรงเลยเวลา
นี่คือ
แต่ทานเว้ย
เพ <laughs> ราะมันใส่ถ่านเนี่ย
เป็นสีของสโมสรป่ะ
โลโก้สโมสรเนี่ยจะใช้สีน้ำเงินสีเหลืองสีขาว
อ๋อโอเค
สามสีนี้เป็นหลัก นะครับ โหนี่มันเหมาะกับคุณยูมากเลยนะเนี่ย
เข้ามือชิบหายเลย
เรือนนี้นี่ใหญ่มากนะครับเรือนนี้ให้ดูก็เป็นควอตก่อนคือเรียกว่า big size เลยล่ะ เหมาะสำหรับของโก
คองโก้
ถ้าเป็นแขนเกาหลีถ้าแขนคนไทยเนี่ยใส่แล้วไม่ได้นะว่าอะไร
<laughs> นี่ถ้าเป็นแขนคองโก้แบบนี้เข้า
ถ้าแขนของโกนี่เป๊ะ
<laughs>
<laughs> ไม่รัดไม่รัดไม่เจ็บมือนะครับก็นาฬิการุ่นนี้สวยครับก็เป็นข้อทั่วไปแหละครับมีโลโก้สโมสรอยู่แค่นั้นแหละ
เออใช่ อ
แล้วก็ใช้สีของสโมสรทำด้านหลังก็มีลาย
ืมแล้วก็มีลายมีอะไรให้แบบดูเรียบหรูหน่อย
นะครับเป็น stainless steel
อืม
นะครับเรือนนี้ก็ซื้อมาเพื่อเหมือนกับทั่วๆไปแบบเวลาเราแบบเรารักทีมไหนเราก็อยากใช้ของที่ระลึกของเขา
เท่าไหร่นี่เลยนี่
เรือนนี้50 ปอนด์
2,000
ถูกไหม 2,000 กว่าบาทป่ะ
เอ้ย
ใช่ป่ะ
ถูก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 ไปถูกไปถูกไป
ก็อาจจะแค่เสียคือ ค่าส่งอ่ะแพงกว่าค่า <laughs> นาฬิกาเรือนนี้
เออว่ะ
นะครับค่าส่งมาเนี่ยแพงกว่าจำได้
นี่คือกดจากเว็บลีดมาเลย
บักเว็บลีดเลย แล้วก็ภาษีก็ไม่โดน
อ่า
นะครับเพราะของมันถูก
ไหน
นะครับมาในแพ็กเกจอย่างเงี้ยครับ
ไหม
แล้วก็กล่องนิดหน่อย
มันถูกถูกเก็บไป
แต่ไฮไลท์ของวันนี้มันอยู่ที่เรือนนี้
อ่ะ นี่กล่องที่ผมนั่งกอดมาตั้งนานนี่อันนี้มันคืออะไรครับเฮีย
ผมกล้าบอกเลยผมไม่รู้นะแต่ผมเอาว่าผมเชื่อว่าในประเทศไทยไม่มีใครมีเรือนนี้เพราะว่ามันแพง
เพราะว่าบอกเขา
<laughs> มันหาไม่ยากหรอกครับถ้าคุณมีเงินคุณก็ซื้อทางอังกฤษนะครับมันมีแค่100เรือน
เพราะว่าเขาไม่ซื้อกันเอ้ามันมีแค่100เรือนเหรอ
เพราะ ในโลกนี้คือนี้สโมสรลีดยูไนเต็ดเนี่ย
เฮ้ย limited อีกแล้ว
ปี 2019 เนี่ยเป็นปีที่ครบ100 ปีของสโมสร
โอ้แต่เรารีวิวในปี2020นะครับ
นะครับ ปี 19 เนี่ยครบ 100 ปีแล้วลีดยูไนเต็ดก็เลยฉลองปีครบ100 ปีด้วยการทำนาฬิกาที่ระลึกออกมา
โอ
โดย้จ้างบริษัท louis erard
louis erard
นะครับ ทำนาฬิการุ่นนี้ออกมา
โอ้แพงนี่แพงนี่แบรนด์เนี้ย
louis erard นี่ก็เป็นบริษัทนาฬิกาสวิสบริษัทหนึ่งแหละคือเป็นนาฬิกาประมาณกลุ่มนาฬิกากลางๆทั่วไป นะครับ
อุ้ยก็หลักหมื่นหลักแสนนะ
เขาก็มีครับ Louis Erard นี่มีเป็นหลักหมื่นถึงหลักแสนก็มีทำนาฬิกานะครับ
อืมอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่โอเคอ่ะนาฬิกาดีอ่ะนะครับ
ไม่ ดึงโอ้ยผิดด้านนี่ว่ะ
แพ็กเกจมา
ก็แพ็กเกจไหนไหนดูแพ็กเกจก่อนแพ็กเกจก่อน
นี่แกะกล่องแกะกล่องแกะกล่อง
ดูก่อนแกะเป็นไง
มาในกล่องกระดาษนี่ครับกล่องนอกกล่องนอกเวลาเราซื้อกล่องนาฬิกาเราต้องครบทั้งแบบ
กล่องนอกกล่องในใบ
ต้องเก็บให้ดีไงกล่องนอกกล่องในใบครบ
มียันกล่องน้ำตาลเลย
นะครับ
ไหนมันมีอะไรบ้างเฮียที่กล่อง
มาดูว่า limited เนี่ยกี่ชั้นเนี่
นะ
ย
ในที่ฝามีอะไรบ้างที่ฝา
ที่ฝานะครับก็จะมีภาพสโมสรเก่าๆหรือ Elland Road
แล้วก็มีธง
นะครับ แล้วก็ มีก็เป็นง่ายก็ภาพสนามนะครับบรรยากาศส่วนใหญ่เป็นภาพสนามลีดยูไนเต็ดในสมัยต่างๆแล้วก็
อืม
โลโก้ของ นาฬิกา Louis Erard นะครับ
อ่า
Swiss Mechanical Watches นะครับนี่แล้วก็ลีด
อ่า
โลโก้ฉลอง100 ปีของลีดยูไนเต็ด
ครับผม
1919 ถึง 2019 แค่นี้ก็ฟินแล้ว
เป็นไงเห็นแล้วฟินไหมเห็นแล้วฟินไหม อ่า เอ
เนี่ย
้ย
นะครับอันนี้ห้ามหายนะครับ
<laughs> อ่ะต่อมา
เปิดมานี่ครับเห็นไหม Rolex
อ่า
Patek Philippe
อ่า
กล่องยังไม่ขนาดเท่านี้เลย
ใหญ่
ใหญ่ครับอันนี้คุ้ม
แต่นี้มันกล่องกระดาษอ่ะ
ถือว่ากล่องนี้ก็คุ้มนะกล่องกระดาษกล่องกระดาษ
อ๋อ
ก็เขียนแบบเป็นกล่องสีดำนะครับลายตัวอักษรสีเงินสวยงามมานี่คือกล่องชั้นที่2 ของ
<laughs> อืม อ่า สอง
Louis Erard และเปิดมาก็จะเหมือนนาฬิกาแบรนด์เนมทั่วไปที่แบบพยายามดีไซน์แพ็กเกจให้ดูมีความ
ดู
luxury นิดหน่อย
หรูหราหรูหรา
เห็นไหมครับนี่มีสัญลักษณ์นะครับของยี่ห้อนาฬิกาแล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วย
อ่า นี่เคยแกะมาใส่บ้างยังเนี่ย
ยังไม่เคยใส่เลยครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ว้าว
ว้าบ เปิดมาคุณจะเจอกับใบ cer นะครับ certificate บอกเลยว่า นาฬิกาเรือนเนี้ยนะครับ
อ่า
มี reference number ที่เท่าไหร่เลขเครื่องนะครับ serial number เท่าไหร่
อ่า
และเป็น1ใน100เครื่อง exclusive timepiece
แล้วเรือนนี้เรือนที่เท่าไหร่ไม่ได้บอกอ่ะไม่มีบอกอ่ะ
ก็นี่ไงมันเขียนอยู่แต่ว่าเรือนที่เท่าไหร่ไม่รู้
41มากเลยนะ
น่าจะ41แหละ Leeds United 41อ่ะ
อืม อืมแน่41
นะครับ แล้วก็ ลายเซ็นนะครับของ director ของ Louis Erard และประธานสโมสรคนปัจจุบันนะครับนี่
เฮ้ย
อยู่ตรงนี้เซ็นตรงนี้นะครับ
เจ๋งว่ะ
ก็ น่าจะได้จารึกชื่อว่าเป็นประธานสโมสรที่พาลีดยูไนเต็ดเลื่อนชั้นขึ้นพรีเมียร์ลีกในรอบกี่ปีก็ไม่รู้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในรอบ100ปี
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาแน่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่100 ปีเว้ย
อ๋อโทษ
คือใกล้แล้วลีดขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วง
ไหน
ยังครึ่งฤดูกาลเลยนะ
<laughs> คิดเองคิดเอง
เฮ้ยเหลืออีกไม่กี่นัดแล้วเหลือ
แห่ได้ปะ
6-7 นัดเปล่า
ก็แพ้6-4 นัดติด
ถ้าเกิดลีดไม่ได้เลื่อนชั้นนะ
อ่า
ผมจะส่งอันเนี้ยคืนอังกฤษเลย
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
ไม่จริง เขียนจดหมายด่าแม่งเว้ยมึงไม่เลื่อนชั้นเอานาฬิกามึงคืนไปถ้ามึงคืนเงินกูด้วยนะมึงเอามา
<laughs> คืออย่างแฟนบอล liverpool เขาแห่ได้แชมป์ไงเราแห่เลื่อนขั้นไหม
โหเลื่อนใหญ่ใหญ่โตกว่าเยอะ ครับใหญ่โตกว่าเยอะใหญ่โตกว่าเยอะ ดีใจกว่าได้แชมเปี้ยนลีกแน่นอนอ่ะ ผมว่าการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แม่งง่ายกว่าการเลื่อนชั้นขึ้นมาอีกนะ
อืม
ไม่รู้ดิใช่ป่ะแชมเปี้ยนลีกเตะกี่นัดก็ได้แชมป์ละ
อืม
แต่แชมเปี้ยนชิพเนี่ยต้องเตะตั้งกี่นัดกว่าจะเลื่อนแชมป์ขึ้นมา
อืม
ยากกว่าเยอะ
อืมอ่ะไหนมันมีอะไรต่อ
นะครับ เปิด ตักกับแปลกๆเปิดมาแน่นอน นอกจากนาฬิกาแล้วเอาอันนี้ก่อนน้ำจิ้ม
อ่า เราไปดูสิ่งสำคัญรองจากนาฬิกาก่อน
แต่สำคัญเสื้อแข่งสโมสรลีดครับ
ได้หลุดปะเนี่ยอ๋อไม่ได้
เป็นของจริงครับนะครับแต่ มันคือลายเซ็นผู้เล่นชุดที่พาลีดเลื่อนชั้นครับทั้งหมดอยู่ตรงนี้ลายเซ็นจริงๆครับ
เฮ้ยเซ็นจริงเลยเหรอ
2019 squad จริงครับ
เย็ดเท่เออว่า
นักเตะลีดเตะทุกคนตัวจริงนะครับเซ็นอยู่บนนี้แล้ว
เอาไปซักไหม
ไม่ซักแน่นอนแล้วไม่ใส่ด้วย
ไอ้เหี้ยลายจริงด้วยว่ะเอ้ยเซ็นจริงว่ะ
นะครับ นี่คือเซ็นจริงนะครับคุณยู
โอ้ไหนไหนมีใครบ้างไหนไหนไหนขอตัวเด่นๆหน่อย
นี่ครับ แล้วผมก็ไปนั่งดูทำไมลายเซ็นเหมือนคนไทยเลยวะ
แปลกๆ
ไอ้เหี้ยศุลกากรเซ็นให้กูวันนี้
<laughs> ไม่ใช่โว้ย
ไอ้กูว่าลายเซ็นฝรั่งมันน่าจะมีตัวอักษรอังกฤษนะ
ไหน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 คนไหนคนไหนรู้จักบ้าง
สารภาพเลยครับ
อืม
อ่านไม่ออกสักคนเลยพยายามจะเดามาดูลายเซ็นมันดิ
เออ
คือมันกลายเป็นกลมๆผมว่าอะไรวะเนี่ยเอาอ่างเหรอเนี่ย ไม่หันอากาศด้วยสระอิงงมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นลายเซ็นนักเตะต่างชาตินะนักเตะของฝรั่ง
อืม
ตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่ภูมิใจที่สุดเพราะว่า ตั้งผม support ลีดมาตั้งนานผมไม่เคยซื้อเสื้อลีดของจริงมาใส่เลย
อ่าฮะแล้ว
เพราะว่าที่ผมซื้อคือผมไม่รู้ว่าผมจะเลือกไซส์อะไรกลัวมันใหญ่ไป
อืม
นะครับแต่นี่โชคดีมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเลือกไซส์มาให้ผมเป๊ะผมไม่มีสิทธิ์เลือกไซส์นะ
อ่า
แต่บังเอิญเสื้อตัวนี้มันมาในไซส์แบบเป็น UK small พอดีเลย
อ๋อใส่ได้พอดี
ซึ่งผมใส่ได้เป๊ะเลย
โห
เย็ดเค
ใส่ปะล่ะ
เหมือนรู้อ่ะไม่ใส่
ใส่เลยปะล่ะ
ไม่ใส่ครับ
อันนี้เป็นตัวเกรดเดียวกับที่เขาใช้ใส่เตะเลยใช่ป่ะ
ตัวนี้ ของจริงครับของจริง
อืม
แล้วก็ตัวนี้นี่กะว่าจะเอาไปประมูลในชมรมลีดไทยแลนด์หน่อยนะครับ
แต่จริงๆเขาตัดหลังหนามตุบปะเนี่ย
เดี๋ยวหาป้ายกับ Made in เวียดนาม
ไอ้เหี้ยเขาก็
<laughs> กูว่า Made in เวียดนามหรือ Made in Thailand ขนาดนี้แหละ
เขา เขาก็เซ็นกันกลางสนามอ่ะ
โอเค ก็เฉพาะเสื้อตัวนี้ตัวเดียวอ่ะคุณว่าเท่าไหร่อ่ะถูกไหมล่ะ
อ่า อ่า
สมมุติว่าผมเป็นแฟนลีดอยากได้ของสะสมขนาดนี้ต้องประมูลมาถูกไหม
อ่า อ่า
ยิ่งถ้านักเตะชุดนี้นะเป็นชุดประวัติศาสตร์นะที่แบบ
พาลีขึ้น
พาลีดเลื่อนชั้นได้นะ
อ่า
ถึงแม้ปีถัดไปจะตกชั้นก็ตามนะ <laughs> ก็หายากแล้วนึกออกไหม
อ่าอ่าก็ยิ่งแบบทรงคุณค่า
เห็นไหมเสื้อจริงนะ
อืม
เรามาดูนาฬิกากัน
นี่อะไรอะเฮีย
อันนั้นเป็น USB นะครับเขาบอกว่าใส่คลิปวิดีโอ
อ๋ออันนี้
unseen
เฮ้ย
วิดีโอของ Leeds United
จริงไหมเนี่ย
unseen ที่แบบไม่เคยฉายที่ไหนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นห้องแต่งตัวนักเตะหรือเปล่า
มีป้ายเซลล์จาก80ฟังเหลือ40ฟังด้วย
เขาคงทำมาแล้วขายไม่ออกอยู่ใน shop สโมสรเนี่ย
แถมไปแล้วกัน
ก็เลยเอามายัดใส่ในแพ็กเกจนี้
<laughs>